รู้แล้วเป็นตัวแทนเซวามาร่วมใช่ค่ะบบก็จริงๆเจ๊มหมว่ยเนี่ยเราเคยไปร้านทองแตท่โคร,ราดแล้วก็คือเดินทางไปแต่ว่าวันนี้เนี่ยคือดีใจกับทุกคนที่แบบว่าถ้าเกิดอยากจะซื้อก็มาที่กรุงเทพได้ที่อรุงเทพได้แล้วเซวาก็เป็นหนึ่งทีในนั้นที่มีสินค้าในร้านเจม,มวยด้วย J M ตอนนี้เป็น J M Cosmetics ก็อุก <Cos> คนมาเซวาชอได้เลยใช่ไหมคะมาช็อปได้เลยค่ะบางอย่างแบบของแบบโปรโมชั่นดีมากก็มาที่นี่ได้ขายายรวยเลยะ เหนื่อยกันจดาดดวยจริงจริงเป็ว่าชิลขาซื้อง่ายจลิจริงขาซื้อง่ายค่ะเพราะว่ามีทั่วประเทศแล้วก็มีนี่ขาดตลาดต้องไม่ค้าไส่ขาดตลาดขาดก็อยากให้ขาดบ้างไม่มีก็ก็พยายามทําให้มันแบบตอบโจทย์ลูกค้าตามปริมาณลูกค้าได้ค่ะเป็ไงคะก็กลับมาแล้วค่ะเหนื่อยมากก็ผ่านไปเดือนหนึ่งรู้สึกว่า แฮปปี้กับทุกอย่างเหนื่อยกับอะไรบ้างคะคุณผเอ่อยากเยอะเขาแบบพี่เองเขามาแรงพออนเขอเพานราต้องกลับไปดูก่อนว่าใครจะทุบชีวิตในวิแต่งงานเคยพี่ที่ที่คุณผาี่คุผลาตอนนั้นจงองานเดนแต่งก็ผ่านมาหนึ่งเดือนก็เหนื่อยเดินทางแล้วก็ เหนื่อยแทนเพื่อนๆหลายคนที่ไปถึงจุดนั้นเพราะว่ามันไม่ได้ไปง่ายคือเหมือนกับตอนแรกทุกคนคิดว่าเฮ้ยพอลงเครื่อง,งบินเสร็จก็ถึงเลยจริงๆต้องต่อไปอีกเมืองนึงอะไรเงี้ยสาขาใจไปสาแก๊จใจสาขาใจเหนื่อยสนใจเหนื่อยคนอยากรู้ว่าไปจัดที่นี่นม,มันงบประมาณมันเยอะจริงๆมันก็บางอย่างก็เยอะบางอย่างก็ไม่เยอะ,อะคือเหมือนกับเราเราก็สับสนกับงบเราเหมือนกันว่าอันนี้เราคิดว่าแพงแต่ราคามันไม่แพง่ ไม่ควรจะแพงแต่แพงอะไรอย่างงี้ค่ะแต่ว่าโดยรวมก็ยังอยู่ในบัตเจ็ตที่แบบวางไวะะ้อะไรเงี้ยไม่ไม่เยอะมากเพราะว่าแขกไม่เยอะเงีเหมือนแขกประมาณแบบ120คนก็ก็เบาๆหเป็นเป็นโมเมนต์อย่างที่ตั้งใจไว้ทั้งหมดเลยเียเป็นโมเมนต์อย่างที่ตั้งใจแล้วบางอย่างก็เกินเกิน,นกว่าที่คิดเพราะว่าอย่างอย่างครูอตอนแรกเราคิดว่าจะแบบน้อยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแขกให้ประทับใจตรงไหนที่สุดพี่บุญแบบโมเมนต์ที่เราแบบซึ้งที่ เรประทับใจคําพูดของเจ้าบ่าวมากกว่า<อ>เพราะว่าเหมือนแบบเราไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรวันนั้นแล้วเขาก็แบบเตรียมตัวเหมือนแบบเหมือนเขาไม่ได้เตรียมตัวแต่พอพูดออกมาแล้วเขาดูเตรียมตัวเลยเขเลยแบบเขาเตรียมตัวไหมไม่ก็คือก่อนหน้านั้นสองสามวันเขาบอกเขายังไม่ได้เขียนเลยนะเขายังไม่ได้แบบทําอะไรแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบคนสงสัยเขียนไม่ทันแน่เลย<อ>ต้องมีเราเขียนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอตอนหลังเขาก็พูดออกมาเราก็แบบเซอร์ไพรส์หลายเขาบอกว่าอยาจะร้องไห้อะแม่ที่เขาก็สัญญาว่าแบบ แบบจะดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ว่าจะทําอะไรบ้างอย่างเช่นแบบประโยคที่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นตัวเขาจริงๆก็คือเหมือนแบบเขาจะถ่ายรูปให้เราเขาจะแบบเป็นหมอนข้างให้เราแหละเดี๋ยวฉันดูหนังแบบฉันกาลังดูหนังเกาหลีอยู่แต่เขาก็น่ารักนานๆเขาจะถ่ายรูปให้เราเขาจะถ่ายรูปให้เราก็จะแบบถ่ายรูปให้เราตลอดไปแบบกล้องกล้องที่ดีให้เราตั้งแต่ อะไรแบบนี้น้งมันเขาเขาก็เป็นคนหวานแต่ไม่ขนาดนี้วันวันนั้นคือมันจะเป็นหวานที่แบบมีโมเมนต์แบบโรแมนติกแบบแล้วก็มีมีน้ําตานิดึงอะไรงียบรรยากาศมันซึ้งมากหนึ่งเดือนที่ใ, e ใช้ชี่มีสา,ามีภรรยาแล้วเป็นยังไงบ้างคะก็แทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากเลยจริงจริงเราก็เรียนรู้กันอยู่แล้วแบบอยู่อยู่อยู่กันมา5ปีแล้วมันก็เหมือนไม่ได้ปรับตัวอะไรมากเพราะว่าเขาก็เป็นตัวของตัวเองแต่แรกแล้วถ้าเกิดเราไม่เป็นตัวของตัวเองเราก็คงแบบ กับเขาไม่ได้อ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเราเลือกคนที่แบบรักในตัวเราเลยในแบบของเราก็ไม่ต้องปรับเยอะงานต่อไปเจอฉลองพี่พี่สืบไปด้วยนะคะวันต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแป๊ะจะไปคุไปนะไปนะไปคุณแป๊ไปแลนเนี่ยตนที่ได้วันเรียงค่ะพี่เล๋งใช่ที่โรงแรมบิสิกโอ้เพรเปิดเปิดเพิ่งเปิดเลยโรงแรมเดี๋ยวเรียนเชิญทุกคนมีทีมไหมคะมีทีมมีคนปต์ มีมีทีมแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบจริงจังมากเพราะว่าเหมือนแบบเราเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับงานนู้นแล้วเเหนื่อยสุดแล้วงานนี้ก็อาจจะเป็นแบบมาแบบปาร์ตี้อะไรกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะง่ายๆแต่งานนู้นเพื่อนเราก็สร้างมีมไว้เยอะอื่นเหมอนกันนะเขาไม่ทำอะไรกันมากไม่รู้สตอนรี่เยอะมากเลยครับเพราะว่านั้นเราก็เหมือนแบบยุ่งเรื่องของเราใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาได้คอนเทนต์อะไรกันางแต่ว่ารูปเยอะแล้วก็สวยสนใจโอ้ทั้งวีนฉชั่มกระเป๋าคิดมาเหมือนก คืออุปสรรคกว่าคนที่จะามาถึงงานเราอะ่ะมันเยอะจนเราแบบรู้สึกแบบตอนแรกรู้สึกเอ้เขาแบบลําบากมากเพราะเราเรารู้สึกเก่งใจอะไรเงีย้ยแต่ว่าพอวันงานจริงๆอะทุกคนมีแต่รอยยิ้มันก็เลยแบบโอเคเพราะเาหายเหนื่อยแล้วเลยได้บอกอะไรกับเพื่อนๆไหมคะขอบคุณค่ะเหมือนแบบขอบคุณไปเลยว่าแบบเราเรา,เรารู้สึกไม่คิดว่าเราจะได้รับความรักดีๆเยขนาดนี้<ม>อะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณที่ซัพพอร์ตกันแล้วก็แบบมามาร่วมงานสำคัญมากๆของเราดว่าไงต่อค ในรอบสองตีงะไรไแบบนี้รอบแรกเออจริงจริงๆร,ร,รอบเนี้ยมันเหมือนกับเรารู้สึกว่ามันมันมีอะไรที่เราโตขึ้นเราก็เลยมีแบบดีเทลอะไรต่างๆ่งงงงงเยอะขึ้นอันนี้เราบอกงานแบบว่าเอามาถึงงานที่ผ่านมาอะไรหมายถึงครั้งเอามาดูเหรอ,เ,อ,อเดี๋ยวนะคิดก่อนอเขาไม่ได้เขาไม่ได้บอกว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเหมือนกับ ตอนแรกเขาก็บอกว่าให้จัดแบบไม่ต้องมีตอนเช้าคือแบบอยากให้จัดเปนตอนเย็นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องมีพิธีแบบตอนเช้าอะไรเยอะหรือว่าแต่เราเราก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าแบบจำนะหรือว่าเชื่องขนาดนั้นแต่แต่ว่าเราก็คุยกับผู้ใหญ่เขาก็แบบทุกคนทั้งสองฝ่ายเห็นด้วยว่าแบบเราอะแต่งแบบจริงจังที่นู่นไปแล้วที่นี่ก็ขอให้แบบเป็นแขกที่ยังไม่ได้ไปแล้วก็มาปาร์ตี้มาแบบร่วมร่วมยินดีกันดีกว่าง่ายๆเลย ไม่เป็นสาวแต่สิ่งที่หลายคนจยากตามองคชุดค่ะชุดชุดที่ไม่เคามีนะคะบางคนอยากใส่อคนอยากใส่อยากใส่แบบนี้เออเผาก็เลยมองเป็นชุดที่แบบเรา เราตั้งใจทำมากๆชุดแรกเพราะว่าเหมือนกับเป็นชุดที่เจ้าบ่าวต้องเห็นชุดแรก<อ>แต่ว่าชุดที่2ชุดที่สก็สำคัญหมดคือมีคอนเซ็ปต์ที่แบบเราตั้งใจทำหมดแล้วก็ต้องต้องขอบคุณเพื่อนๆที่มันมีแบรนด์ที่ตัดให้เราเหมือนเป็นของขวัญอย่างคาลิฟาของแบบน,น้องสาวีินาเดียอะไรอย่างเงี<อ>้ยเขาก็ตัดให้เราแล้วก็ปักสวยมากออแล้วก็มีเพื่อนทีเป็นเพื่อนก็ช่วยกันเพราะว่าเขาก็บอกว่าสงสารเห็นแบบใช้งบไปเยอะแล้วต้งอยา เออมันไม่ต้องจ่ายตังก็ให้อะไรอย่างเงี้ยเล้รู้เปล่านึงไม่แม้ชุดที่เราบอกเขาเาอบเขาเล่ชอบเขาอึ้งไปไหมตอนเห็นคือตอนตอนที่เขาเห็นอะเราไม่รู้ว่าเขาอึ้งอะไรมันมันอาจจะแบบบรรยากาศด้วยหรือว่าแบบตื่นเต้นที่ต้องแบบสปีดอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเขาน้ำตาไหลไหมครับตาไหลเขาเหมือนมีน้ำตาไหลตอนที่เราพูดให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็รู้สึกว่าแบบเออพอบรรยากาศตรงนั้นมัน มันมันมันเงียบหมดเลยอ่ะพี่พี่พูดอะไรกันให้สัญญาก็สัญญาว่าจะซัพพอร์ตเขาแหละซัพพอร์ตว่าไม่ว่าเขาจะอยากฉันต้องมนพูดตรงนี้เลยเหรอพูดไปแล้วพูดไปแล้วแต่เหมือนกับอยากแค่แบบซัพพอร์ตแบบความฝันของเขาซัพพอร์ตในความแบบที่เขาอยากมีความสุขอะไรเราก็จะทําให้เขาแบบแฮปปี้กับทุกอย่างคือมันจะเป็นเรื่องดีๆในชีวิตเขาเห็นว่าเปลี่ยนใจแบบจะมีน้องด้วยรู้ได้ไงเนี่ยเอาไปฟังมาไม่ไม่คือ เนเรื่องการมีลูกอะค่ะคุณแทนว่าเขาอยากมีเราก็เลยคุยกันว่าเราจะยังไงเพราะเราก็อายุไม่น้อยแล้วก็เลยต้องศึกษาหมอนิดนึงว่าเรายังได้อยู่ไหมเราก็คือไปคุยมกแล้วเขาก็บอกว่ายังมีโอกาสอยู่แต่ต้องรีบหน่อยโอ้โห่ปลา่ากแต่ว่าใกล้แล้วก็คือปีนี้คงไม่ทันเพราะว่าปีนี้เราก็ต้องแต่งงานใช่ไหมแล้วเราก็มีละครอีกเราก็เลยต้องไปปีหน้าแล้วมันมีจุดที่รู้สึกว่า ต้องต้องไปทำค่ะจริงจริงการฝากไข่เนี่ยบางคนเขาก็ฝากไว้นานแล้วใช่ป่ะหลายปีแล้วแล้วก็ถ้าเกิดแบบนานไปเก็บได้นานบางทีคุณนะครับมันแล้วแต่คนแต่ว่าหมอบอกว่าช่ดีที่สุดก็คือถ้าแต่งงานแล้วอะไรอย่างงี้ค่ะก็แบบผสมทำตัวอ่อนไปเลยก็จะแบบดูแบบปลอดไขยแล้วก็ได้กว่าจุดที่พี่รู้สึกว่าเอออยากอยากมีน้องอะไรอ่ะมันมันคือจุดไหนอ่ะมันเป็นเพราะว่าคนคงคงเป็นเพราะว่าคุณนิกด้วยแหละแบบเหมือนเขามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขามีความอบอุ่นเขามีความเป็นพ่อ,อเขามีหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเขาอยากมีเราก็อยาก<ร>าแบบ<ป>ต็มที่กับเขาอะไรเง,งี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเขา,าเป็นคนอีกลักษณะนึง,อ,งอะไรเงี้ยเราก็คงแบบเฮ้ยอาจจะเป็นแบบชิลๆอี้ไปเรื่อยๆดีกว่าตแต่ว่าเขาเขาให้สังเกตจากการเขาเลี้ยงแมวหรืออะไรต่างๆเราก็จะเห็นภาพว่าแบบเออเขาดูแบบน่าจะเป็นแม่พี่ดีก่อนก่อนที่พบกันเคยบอกไหมคะว่าเราเราไม่ได้ ก็เธอคิดจะมีลูกแล้วเธอมาจีบฉันเนี่ยนะผิดคนหรือเปล่า <c oughs> ไม่เพราะว่าเพราะว่าเหมือนแบบเขาก็คงรู้ว่าต้อง,องก็จะกิคบกันวันแรกแล้วต้องอีกกี่ปีอ่ะ <c oughs> จะแบบแต่งงานแล้วก็ก่อจะมีลูกเราก็อาจจะอายุมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเขาบอกว่าให้ลองทําถ้าเราดูแลตัวเองดีมันอาจจะมีโอกาสก็ต้องลุ้นอะ่ะต<พ>อนที่เราตัดสินว่าโอเคเราจะมีเราเราไปบอกเขาาว่ายังไงบ้างดีใจอยู่แล้วเหมือนเขาก็แบบเขาเขาทามใจไว้สองอย่างคือ ถ้ามีเขาก็คงแฮปปี้มากแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเขาก็บอกว่าเขาแพนไว้สองแบบก็คงอยู่กันสองคนไปเรื่อยๆอะยเงี้ยถ้าตัวเองเป็นคุณแม่ไว้ยังไงบ้างอ่ะเป็นได้สิคงไม่มีใครนึงภาพออกนะก็ก็ก็มีค่ะมีแบบพอพอเราโตขึ้นหลายๆอย่างแล้วก็มีภาพตัวเองในหัวเหมือนกันว่าว่าเราจะเลี้ยงลูกแบบไหนเป็นยังไงมีความเชื่อหอเปล่าไมได้บอกหรอกมีลูกเราปังไหมไม่กล้าพูดเลยอ่ะเพราะว่า มันต้องมีก่อนล้วถึงจะรู้ไงแต่ว่าแต่ว่าทุกคนเขาก็บอกแหละคงไม่มีคนไหนเขาบอกว่ามีลูกแล้วจะแย่อะไรอยู่ใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าเออถ้ามีลูกแล้วก็มันก็คงจะแบบมีความสุขขึ้นแล้วก็มีแรงทํางานมากขึ้นมีแรงหาเงินมากขึ้นต้องมูงไหมคะไม่พอแล้วคขึ้นเพรแล้วมูมาเยอะแล้วโอเคเลยเขอบคุณเดท